มื้อนึงข่อยแต่งให้ดาวพระศุกร์นางไปปลูกบักฟักแฟงว่าซั่น และนี่คือผลงานการปลูกของนาง บ่อยากพากย์ ถุงนึงนางฟาดไป 10 แล้วประเด็นมันเกิดทุกเม็ดพร้อมนะ เบิ่งจากสภาพสงสัยสิได้เฮ็ดค้างฟักแฟงเพิ่มแล้วล่ะ ในวันที่ฝนตกปรอยๆแบบนี้ ก่อนที่สิพากันออกไปนาหั่นน่ะ พวกข่อยก็ปล่อยให้ลูกเต้าเหล่าดากพากันไปหาแล่นเล่น มันสิมีอยู่บักอันนึง บ่เล่นเด้อจ้า บริเวณในบ้านหั่นน่ะ สะแลนแตนแล่นออกไปเล่นข้างนอก ตอนออกออกได้ แต่ตอนเข้านั่นต้องให้พ่อกับแม่ไปเปิดประตูอัญเชิญมา ข่อยก็สมน้ำหน้าตั๊วล่ะ ถืกเด็กหญิงมีฮากะมอมซ้ำ ไอ้บ้านขึ้นรถไปหาแล่นเล่นอยู่นาเฮาพุ้นน่ะ ฟ้าวออกไปนาก่อนพี่น้องเอ้ย ซ้ำซาฝนเอียน เช้าๆหลังจากที่ฝนตกแบบนี้ ท่งอยู่ท่าซุมข่อยนี่ก็จะแม่นชุ่มชื่นดีปานห่าน บ้านละกำลังดีใจว่าฝนมันสิเซาตกบ่ซ่า หันมาอีกเทื่อก็เห็นแต่กำลังริน ไปตกทางอื่นแน่ก็ได้เด้อ ตกใส่แต่ทางนี้หลายจนว่าจื้นเบิดแหละ แล้วเบิ่งสภาพลูกข่อย หลังจากที่พากันไปหาแล่นเล่นกลับมา เปียกมอดยอดแต่เช้าแท้น้อบาดนี้นะ จักหน่อยก็สิพากันหนาวเด้อบาด ดาวพระศุกร์ไปดังไฟไว้ให้ลูกแน่ มื้อนี้ลูกสาวข่อยเรียกที่สินอนอยู่ข้างล่าง เพิ่นสิฟิงไฟหั่นน่ะนะ ส่วนลูกชายหล่าหน้าเฒ่าของข่อยนี่ จับเซ็ตโตยกขึ้นหิ้งคือเก่าหั่นล่ะ บรรยากาศก็ดี แม่นเพิ่นไปเล่นจนว่าเมื่อยคัก นอนแซบนอนนัวจนละเมอเอาอีกแล้วหั่น ข่อยละบ่สนะสิได้มาปลุกมันไว้ หาสัวมันนี่กะละย้านมันไหล อ่ะ มาบ้านได้เวลาฉันอาหารเช้าแล้ว วิถีคุณชายโม่ ต้องมาได้ให้แม่ป้อนข้าวให้เทื่อละคำ บ่ซั้นฉันจะบ่กินจ้า ตั้งแต่เกิดมาก็มีบักอันนี้แหละ จะแม่นมาเลี้ยงยากเลี้ยงซาเลยซะ บ่เป็นหยัง ฮักเขา ก็เฮ็ดให้ได้คือเก่าหั่นล่ะ บาดในระหว่างนี้ข่อยก็กะว่าสิไปเฮ็ดเวียกถ่า แต่ก็บ่ได้ไปไสดอกล่ะพี่น้องเอ้ย ดูนี่เด็กชายมาใหม่มันบ่ให้ข่อยไปเฮ็ดงาน นั่งทับเฮาเซยเตยเวยอยู่ หานอนเว็นซะไปบักหล่า ป๊าป๊าสิไปหาเฮ็ดเวียกแล้ว ซ้ำซาฝนเซาตก แรกที่เราจะไปนั่นก็คือป่ากล้วย นี่ได้ปลีมากินอีกแล้วหนึ่ง และนอกจากนี้ก็ยังมีเครือกล้วยที่เริ่มตึง ตัดออกเอาไปไว้ถ้าบ่มกินก่อน มีรังนกแท้แถมมาให้พร้อม ใครสนใจอยากเอาไปสกัดก็มาเอาเด้อ เช้านี้เฮาก็ได้ของกินตั้งว่าสามอย่างพุ้นดี นี่มีมะโงเหี่ยวด้วย พอดีเลย เอาไว้ถ้าอ่อมใส่หมู อ่ะ ทีมงานคุณภาพพากันเฝ้าผักให้ป๊าป๊าแหน่เด้อ เดี๋ยวป๊าไปหาเฮ็ดเวียกของเจ้าของต่อก่อน ซึ่งเช้ามื้อนี้หั่นพวกข่อยก็พากันมีโครงการ ว่าสิพากันไปตัดแต่งต้นกล้วยที่ปลูกไว้หั่นนะ ซึ่งพวกข่อยก็สิทำการพากันตัดใบ แล้วก็ลอกกาบกล้วยออกพร้อม และนอกจากนี้สิตัดหน่อที่มันโป่งออกมาใหม่ เพื่อลดการแย่งสารอาหารของต้นแม่นำ เฮ็ดเวียกแล้วละบาด หาเสพลูกให้เซาเมื่อยก่อน
ป๊าป๊า บางทีหมู่ก็รำคาญ
ลูกนี่ป๊าป๊าเอง ขอดมแน่ อย่ามาทำเป็นหลาย เว้าแล้วก็ไปหาพักผ่อนนอนเว็นกับเด็กชายมาใหม่ก่อนดอกบาด ฟื้นขึ้นมาอีกเทื่อพี้แล้วพี่น้องเอ้ย 4 โมงแลง ตอนแรกกะว่าสิพากันไปพรวนดินเอาหญ้าอยู่หนานผักชิวๆว่าซั่นว่า พอแต่ผาดย่างมาส่องเบิ่งบักฟักแฟงที่ข่อยแต่งให้ดาวพระศุกร์มาปลูกไว้ ข่อยก็เลยได้เปลี่ยนแผนใหม่ ได้ชวนกันไปเฮ็ดค้างบักฟักแฟงตื่มซ้ำ คนอื่นเขาพากันปลูกผักเนาะเพื่อตาย ก็สิใส่ 3-4 เม็ด ก็ยังว่าหลาย นี่ติมันฟาดไปถุงละ 10 เม็ดพุ้นน่ะ อย่าจื่อตัวบาด เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าปล่อยให้ดาวพระศุกร์ทำงานคนเดียว ทุกการทำงานของเธอต้องมี QC คอยจับตามอง มื้อนี้ข่อยก็ส่งไอ้หานหั้นแหล้วมานั่งเฝ้า เพราะว่าลูกชายกับลูกสาวข่อยพากันเล่นจ ฮ้อนจนเอ้า หันมาอีกเทื่อมันพากันไปโตนน้ำละบาด บอกให้มาก่นหลุมซ่อยแม่ก็บ่มาก่น ยังว่ามื้อนี้หั่น แต่ก็ไคแน่ตอลั่นเพิ่นก็ยังพากันมาให้กำลังใจแม่เพิ่นอยู่ อ่ะ สู้ๆเด้อเฒ่า กำลังใจเจ้าหลายอยู่ดอก ข่อยก็เป็นหนึ่งในนั้นคือกัน ข่อยบ่ได้เอาเปรียบเด้อมื้อนี้ พวกข่อยพากันแบ่งงานกันแล้ว ดาวพระศุกร์เป็นคนฝังเสา ส่วนข่อยนั่นเป็นคนเฮ็ดคานหั่นนะ แบ่งงานกันแบบว่าลงตัวเป๊ะ
เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกรักกัน
ซึ่งส่วนคานของซุมข่อยนี่นะ แรกก็กะว่าสิบ่พากันเฮ็ดสูงปานนี้เด้อ แต่พอบาดแนมไปแนมมา เหลียวเห็นค้างบักแปบหั่นนะ คันเฮ็ดสูงบ่เสมอกันกับค้างบักแปบ ในหัวมันออกมาทรงคือจั่งสิบ่งามหั่นล่ะ ก็เลยได้ยกขึ้นสูงๆส่ำค้างบักแปบซ้ำซะ เฮ็ดผู้เดียวก็บ่ได้บัดนี้ข่อยนะ ก็เลยได้ให้ดาวพระศุกร์มาจับซ่อย ความนางนี่ก็อยากแล้วเวียกพอกัน เพราะว่ามันเริ่มค่ำเริ่มมืดมาแล้ว คันถามว่าข่อยงมๆซาวๆอยู่นี่มันแล้วบ่ หือ บ่แล้วจ้อยพี่น้อง ไม้ไผ่มันบ่พอ มื้ออื่นพุ้นล่ะเฮาจั่งค่อยพากันมาเฮ็ดต่อ